อีกนานเท่าไรที่ฉันต้องทนเฝ้ารอ กว่าจักรวาลจะพาให้ฉันพบเธอ ใครอีกคนที่เป็นคู่กัน หนึ่งคนสำคัญ ที่ชีวิตรอคอย
สวัสดีครับ ผมต้น af8 นะครับ ก็อยู่กับต้นใน เอ เอฟ Update นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วง เมาส์แซบก็ เนื่องจากเราเพิ่งออกซิงเกิลใหม่มานะครับ เป็นซิงเกิลที่สองแล้วชื่อเพลงว่าจักรวาล ตอนนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เวลาเราออกเพลงอะไรมา ก็จะต้องมีคนเอามา cover อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ลง YouTube หรือไม่ก็ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีเพื่อนของต้นเองเลยใน af8 ก็คือคชานะครับคชาก็ได้ cover เพลงนี้ก็เราก็ได้ดูแล้วก็อยากจะบอกว่าเออเพราะมากเราชอบคือ ก็จะเป็นคนละ feel กับเรานะ ของเราก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเสียงแบบแน่นๆหน่อยคชาก็จะเป็นเสียงแบบพลิ้วๆมีเปียโนอะไรอย่างเงี้ยมาก็ ก็เพราะดีครับ ก็รู้สึกเออเออดีใจที่ เออเพื่อนชอบเอาไป cover อะไรอย่างงี้ก็ก็อยากจะฝากคชานะครับ ว่าทำแล้วก็กรุณาทำให้จบเพลงด้วยนะครับ อย่าทำครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่า เออดูอยู่เนี่ยก็เอ้า แค่นี้เหรอ จบแล้วเหรอ ยังอะ คืออะไรคือ คือกำลังมากำลังเพลินไงเพราะด้วยเออแบบเอ้ยเอ้าทำไมจบเร็วซะละก็ ฝากคชาว่าขอให้ขอทำเวอร์ชันเต็มด้วยแล้วกันครับจะจะคอยดูอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ
ใจของฉันคนเดียว อยู่ใน